สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาให้ดูการปล้นของผมนะครับซึ่งวันนี้การปล้นของผมเป็นการ boost barrack ทั้ง4หลังนะครับ กับคิง รวมใช้เพชรอยู่25เม็ดนะครับเพชร25เม็ด barrack อันละ5เม็ดนะครับแล้วก็คิงอีก5เม็ดนะครับมาดูกันว่าผมปล้นยังไงบ้างใน1ชั่วโมงนี้อันนี้2ชั่วโมง24นาทีก่อนนะครับ มาดูอันล่างสุดเลยอันล่างสุดผม3ชั่วโมง28นาทีครับก็ประมาณ1ชั่วโมงครับ เกินมาแค่4นาทีเองก็1ชั่วโมงครับ มาดูนะครับว่าผมปล้นได้เท่าไหร่กันนี่ผลงานผม นี่ ผมเอาคำนวณเข้าเครื่องคิดเลขแล้วนะครับ รวมแล้วผมได้ทองมา3ล้านนิดๆนะครับน้ำม่วงอีก3ล้านนิดๆแล้วก็น้ำดำอีก 15,000 ครับน้ำดำผมไม่ค่อยเน้นครับก็ การปล้นของผมนะครับที่ไม่บู๊น้ำยาเพราะว่ามันปล้นแทบไม่ใช้น้ำยาเลยเพราะตีเมืองร้างมาดูกันว่าผมปล้นเป็นยังไงบ้างก็ตาม replay เลยโอเค ผมจะให้ดู2 replay นะครับ นี่เมืองร้าง เนี่ยครับมันต้องใช้น้ำยาด้วยเหรอ เราต้องการตีแค่เก็บรอบๆไม่ใช่ตี 100% เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาครับเมืองนี้ แค่ตีรอบๆครับนี่ ระเบิดด้านเอ้ย เอาก๊อบลินเจาะเลย เอาละครับคิงก็เห็นแล้วปล่อยมัน ผมก็ยักษ์มาล่อนะครับนี่ยักษ์มาล่อป้อม แล้วก็ลงบาบาเลียนธนู หาโอกาสเปิดทางได้ก็ปล่อยระเบิดลงไปเลยครับนั่นแหละ แล้วก็ลงก๊อบลินตามเก็บแร่เพิ่ม การลงก๊อบลินก็หาความเหมาะสมในการลงนะครับ อย่างตรงเนี้ยถ้าเราลงบาบานูมันจะตีแต่คิงเราก็ลงก๊อบลินรัวๆเลยครับตรงนี้ เนี่ยลงรัวๆไปเลย เนี่ยลงรัวๆมันก๊อบลินจะไม่เขวไปทางคิงนะครับมันจะตีแต่ที่ขุดนะครับ พวกเลสกิลอะก๊อบลินอะของโปรดมันเลย เอาล่ะผมก็ปล่อยทหารเพิ่มเติม เห็นท่าไม่ค่อยดีก็เอายักษ์อัดป้อมครับ น้ำยาไม่จำเป็นต้องใช้ครับนี่ทำไมผมถึงไม่บูทน้ำยาแล้วสังเกตการตีก่อนหน้านั้นนะครับผมไม่ได้ใช้น้ำยาเลย มันไม่ได้ใช้น้ำยาเลยนั่นแหละ ตรงนี้ผมไม่มีระเบิดแล้วครับผมก็ปล่อยยักษ์กับบาบาเลียนมาเจาะกำแพงหน่อย ฟันกำแพงเข้าไปกำแพงมันอ่อนนะครับผมเลยกล้าฟันกำแพง ปล่อยก๊อบลินตามลงไป นั่นแหละ ฝั่งนี้ผมก็ลงยักษ์กับธนูเพื่อเก็บที่ขุดแท่นอันนี้นะครับที่ผมชี้เอาขออภัยครับมันเครื่องมันร่วง เอาละผมก็ลงยักษ์นะครับ แล้วก็ตามด้วยคิงรีบใช้พลังเลย ตีกำแพง2ทีกำแพงพัง โอ้ คิงฉลาดหน่อยรอบนี้แสนรู้นะเนี่ย เอาตี แร่หมดก็กดออกเลยจบนั่นแหละครับ การตีของผม บางทีผมสุ่มนานเอ้ยส่วนใหญ่สุ่มไม่นานนะครับ สุ่มไม่ค่อยนานหรอก สุ่มปุ๊บทหารเสร็จ ตีเสร็จทหารเสร็จ สุ่มต่อปล้นต่อ replay นี้ละกัน ถือว่าแต่ละรอบนี่เกิน 300,000 ทั้งนั้นแหละครับ น้ำดำก็ผมไม่เน้นครับ ถือเป็นกำไรไปอะ ช่วงนี้ต้องอัพป้อมอัพทหาร น้ำดำคิงควีนก็ไปเรื่อยๆ ทองน้ำเหลือก็กดกำแพงเล่นไปครับ เอาละ การปล้นก็ step เหมือนกับรอบก่อนครับ ลงยักษ์ไป ลงก๊อบลิน อย่างเงี้ย ก๊อบลินจะเก็บกวาดครับ เอาละผมก็ลงยักษ์ไปแทงนะครับ ตรงนี้ก็ การวางมือแบบนี้ก็โอเคนะครับ นี่ยักษ์ปิว เขามีการวางสปริงแดกเอ้ยวางสปริงดักนะครับ วางสปริงดัก ทางนี้ผมก็ลงก๊อบลินไปนั่นแหละ เอาคิงมันเห็นปล่อยมันไป ปล่อยไป ผมก็เอ้ย จะลงตรงไหนต่อดีวะ ก็ลงยักษ์นะครับ มาแทงหอวิ มาอัดหอวิหน่อย แล้วก็ลงก๊อบลินตาม นั่นแหละ ถ้าลงบาบานูมันจะไปตีคิงครับ จะเสียเวลามาก ผมเลยเลือกลงก๊อบลินแทน น้ำดำอันนี้ผมไม่สนใจแล้ว ผมมาสนใจอันนี้แทน ตีอย่างอื่นได้ด้วยนอกจากน้ำดำ เอาโห เอาละ ผมก็เอามีเท่าไหร่ ใส่มันให้หมด แต่ ผมกลัวสิ่งนี้ <laughs> โอ้โห ไอ้นี่ คอยดูนะครับ มันแรงขนาดไหน ทั้งหอวิ โอ้โห มันดูดหมดเลยเว้ย ไอ้นี่ ดูดหมดเลย โอ้เจ็บ เจ็บ มันดูดหมดเลย ธนูบอกไม่ทันยิงสักนักอ่ะ ได้โดนดูดก่อน โอ้โห ปล่อยมัน ผมก็ใช้พลังคิงครับ มันจะได้ตีเร็วขึ้นแรงขึ้น ป้าบ กดออกเลย แร่หมดไปเลย ไม่เอาแล้วนะครับ นี่ก็คือการปล้นของผมนะครับ ต้นทุนของผมคือ 25 เม็ดนะครับ เพชร 25 เม็ด สิ่งที่ได้คือทอง 3 ล้าน น้ำม่วง 3 ล้าน น้ำดำอีก 15,000 ใช้เวลาการปล้น 1 ชั่วโมงครับ เอาละครับ นี่ก็คือการปล้นแบบบูธของผมนะครับ ส่วนการส่งทหารผมแทบไม่ได้ส่งเลยครับ ช่วงนั้น ขอทหารอย่างเดียวเลย แต่ยอดส่งรวมผมก็ไม่น่าเกลียดนะ เอายอดส่งเยอะกว่ายอดรับอีกคราวนี้ แต่ก็ไม่ค่อยน่าเกลียดครับ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ